Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอข่าวที่มี
ผมลุงศักดิ์แนะนำตัวผมหอยครับ
จากกรณีสาวไต้หวันโพสต์เล่นงานตำรวจไทยซะยับเยินจากข้อความในอินสตาแกรมเจ้าหน้าที่รีดไถเงินเธอเจ้าหน้าที่นครบาลก็ออกมาแก้ข่าวอย่างทันควัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าแค่คนเมาแล้วก็เขาไประงับเหตุเท่านั้นเองนะ
แบบนี้เขาต้องฟังทั้งสองข้างใช่ไหม
นี่พูดถึงหมวยอันหรือชาลีอันใช่ไหมนักแสดงดังชาวไต้หวันที่เขาโพสต์ใน IG Story คนดังโพสต์ฮือฮาไปทั่วโลกเลยเขาบอกว่าไทยแลนด์
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คแล้วนะว่าหมวยอันหรือชาลีอันที่เป็นทั้งเน็ตไอดอลดาราทีวีและก็ยูทูบเบอร์ด้วยเป็นหลายอย่างถึงมีคนเชื่อเยอะเขามาเมืองไทยจริงๆด้วยมาเมืองไทยตั้งแต่25 ธันวาแล้วรีบเพ่นกลับบ้านเมื่อวันที่5 มกราคมเพราะวันที่4เจอดีเจอดีนี่ไม่ใช่หมายถึงผีนะหมายถึงเจ้าหน้าที่เลยเจอเจ้าหน้าที่เลยมีการตั้งด่านแบบอยากรู้อยากเห็นว่ามีอะไรข้างในเอาวีซ่า VOA ให้ดูกันแล้วเจ้าหน้าที่ก็อยากจะดูของจริงซะงั้นแม่แถมพูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยพูดได้แต่ขอร้องกับขอโทษว่างั้น
น่าสงสารนางนะนางทั้งร้องห่มร้องไห้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ความสนใจเลยเห็นเพื่อนเธอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแต่ตำรวจบอกให้ลบออกเดี๋ยวนี้
ตรวจคนเหมือนพวกค้าแป้งในหนังเม็กซิกันแบบนั้นเลยเชียว
ใครเจอแบบนั้นมันก็น่ากลัวจริงๆอ่ะ
แล้วก็พาไปคุยกันแล้วก็มีการจ่ายตังค์ 27,000 แบบนี้แหละจนเป็นกระแสที่ไต้หวันและไปทั่วโลกจนมาถึงสื่อมวลชนไทย
จากนั้นคนไทยก็สรรเสริญท่านเจ้าหน้าที่แบบชื่นชมมาก
สรรเสริญกันแบบหูอื้อแบบนี้ไม่ไหวเว้ยเจ้าหน้าที่บอกโอ้ยหมวยอันนี้แสบ
เรื่องของเรื่องเธอแค่โพสต์ใน IG Story ของเธอเท่านั้นเองนะเป็นแค่ตัวหนังสือไม่ได้มีภาพประกอบอะไรทำไมสังคมไทยจึงเชื่อหมดใจว่าเจ้าหน้าที่ทำจริง
แบบนี้มันเรียกว่าประสบการณ์ตัวเองเคยเจอมามันขึ้นมาในสมองก็เลยเชื่อไปกันหมดเลยไม่ต้องฟังเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เงียบตั้งหลักกันประมาณ2 วันใช้เวลาเปลี่ยนแปลงหาข้อมูลเพิ่มเติมหลายวันไปหาหลักฐานต่างๆแต่คนเชื่อหมดใจไปแล้วโว้ย
ก็เพราะฝีมือการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยไงคนไต้หวันบางส่วนเขาก็เลยเชื่อโดยเฉพาะคนไทยนี่เชื่อเกือบหมดเลยนั้นวะ
แน่นอนเจ้าหน้าที่มีขาวเยอะพระก็มีครูก็มีแต่เจ้าหน้าที่แรงกว่าก็ภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยสองเรื่องซ้อนเลยทั้งทัวร์จีน VVIP แล้วก็มาเจอรีดเงินสาวไต้หวันอีกโอ้ยสองเด้งอย่างนี้มันก็เป็นข่าวดังใหญ่โตแต่ข้าราชการไทยทำยังไงรู้ไหม ตั้งกรรมการสอบ
แบบตั้งพวกเดียวกันสอบพวกเดียวกันสุดท้ายมันก็แค่ย้ายแล้วก็รอเรื่องให้มันซาแบบนี้มันเหมือนหนังน้ำเน่าเลยว่ะ
บทบาทของเจ้าหน้าที่เป็นละครน้ำเน่าพอใครออกมาพูดเขาก็เลยเชื่อหมดเลยเข้าใจไหม
เรื่องนี้หมวยอันคือตัวหลักเลยนะเนี่ย
ไอ้แล้วก็อีกฝั่งก็คือฝ่ายเจ้าหน้าที่
แล้วตัวประกอบสำคัญสำคัญอื่นๆเนี่ยมีใครมั่งครับลุง
หมวยอันได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้เงินไปแล้วเลยเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่โรงแรมอีกทีเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอแท็กซี่คันนี้แล้วกำลังสอบสวนอยู่แท็กซี่บอกว่าระหว่างตรวจค้นมีตำรวจเข้ามาตรวจ3นายโดยตำรวจได้ให้นักท่องเที่ยวทั้ง3คนเปิดกระเป๋าแล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไปโดยตำรวจให้ผู้โดยสารรื้อกระเป๋าเองตำรวจไม่ได้แตะต้องอะไรเลยครับโอ้โหความจำเป็นเลิศ
จำได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะบอกว่าตำรวจอะแตะตัวโดนผู้ชายแต่ว่าไม่ได้แตะตัวผู้หญิงเลยไม่ได้จับกระเป๋าส่องอย่างเดียว
อ่านสคริปต์ตามบทเลยนะแท็กซี่ใช้เวลาตรวจค้นไปด้วยกัน30นาที
ผมก็ไม่ค่อยได้หันไปมองหรอกครับ
หันไปมองแต่จะได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนโวยวายใส่ตำรวจตลอดโอ้โห
ตำรวจเนี่ยเขาดีมากไม่ตอบโต้อะไรเลย
และผมก็เห็นไม่มีใครมีท่าทีว่าจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปอะไรเลย
แน่นะ
นักข่าวถามต่อว่ามีเห็นอะไรไหมมีการยัดบุหรี่ไหม
เอ๊ะบุหรี่ไฟฟ้าผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผมรู้แค่ว่าผู้หญิงอะเมาและโวยวายใส่ตำรวจฝ่ายเดียว
คนขับรถแกร็บบอกว่าผู้หญิงเนี่ยพูดเกินความจริงไปเยอะแม่บอกว่าเธอเมาแน่นอนผมเป็นคนขับรถผมไม่เมาสังคมจะเชื่อใครกลัวเขาไม่เชื่อเลยหันมาถามสังคมทั้งนั้นคนแกร็บ
ในบทมันบอกว่าต้องเมาไงจะเชื่อคนที่เมาหรือจะเชื่อคนอย่างผมที่มีสติไม่ได้เมา
คนจะเชื่อระหว่างคนเมาหรือคนไม่เมา ตัวกล้องมันมีบันทึกเสียงบันทึกภาพได้แต่ผม format ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแหมตรงนี้รีบ format จังเลยนะคุณแกร็บเฮ้ย format ทุก7วันแล้วเก็บ memory ไว้เดี๋ยวก่อน
ตามสูตรเจ้าหน้าที่จะบอกว่ากู้ข้อมูลไม่ได้
อันยูชิงไม่ชอบสิ่งนี้นะก็เลยโพสต์ข้อความออกมาตอบโต้เจ้าแท็กซี่ด้วยคำว่า
พวกเขาพูดถึงแต่สิ่งแย่ๆของฉันเพื่อทำให้พวกเขาดูดีและเพื่อปกปิดความจริง เพราะแต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยฉันไม่ได้ดื่มเลย
เธอไม่ได้เมาเธอยืนยัน
ฉันจะบอกเรื่องนี้กับทุกคนหลังจากฉันได้คุยกับตำรวจอินเตอร์โพลตอนนี้ตำรวจไทยไม่โปร่งใสเลย
และต้องการให้ฉันเป็นแพะรับบาปเพื่อให้พวกเขาพ้นข้อกล่าวหาเพราะว่ามันขัดกับผลประโยชน์ของพวกเขาอย่างนั้นหรือ
อุ้ยเลิกพูดจาไร้สาระเถอะเจ้าหน้าที่
เธอยืนยันว่าเธอไม่เมาแล้วก็ที่สำคัญเอากล้องวงจรปิดออกมากลับมาทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาตั้งด่านจริงเวลาตีหนึ่งจริงเหมือนที่หมวยอันบอกซึ่งมันเป็นด่านตรวจเพื่อกวาดล้างและก็ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่นั่นไงเธอก็คือวันที่4 มกรานั่นเอง
เรื่องสำคัญก็คือแท็กซี่ที่บอกว่าสอบสวนแล้วนั่นไงที่บอกว่าเป็นแท็กซี่สีแดงสีส้มอะทำไมต้องแดงแล้วที่หมวยอันพูดกับแท็กซี่พูดมันคนละเรื่องเลย
เอามาฟังท่านเจ้าหน้าที่กันมั่งว่าไงบอกว่ามีชาย3หญิง1แล้วก็เอะอะโวยวายด้วยแล้วเรียกแกร็บนี้มาจากสถานบันเทิง RCA กำลังจะไปต่อสถานบันเทิงที่ห้วยขวางหมวยอันบอกว่าหลังจากตำรวจใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเรียกแท็กซี่ให้ด้วยโอ้โหใจดีจริงว่ะ ซึ่งแท็กซี่คันหลังบอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวไปเที่ยวต่อกันที่ห้วยขวางและที่สำคัญเป็นรถแท็กซี่สีแดงปกติแล้วแท็กซี่ไม่มีสีแดงนะครับดังนั้นแท็กซี่คันนี้อาจจะเป็น Grab Uber หรือรถส่วนตัว
ซึ่งไม่มีทะเบียนสาธารณะใช่ไหม
เพราะมีการแลกคดีเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่
มีหน้าจำบทแม่นชิบเป๋งเลย
สุดท้ายการให้การเลยเป็นคุณต่อเจ้าหน้าที่แน่นอน
แต่รายละเอียดวันนั้นต้องฟังเรื่องราวจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะอย่าฟังฝ่ายเดียว
สุดท้ายเป็นเจ้าหน้าที่ห้วยขวางนั่นเอง7 นายได้ถูกเรียกเข้าไปในบชน.เพื่อสอบสวนข้อมูลเพิ่มบอกว่าตี 1วันที่ 4เจอนักท่องเที่ยวพวกนี้จริง
แล้วก็บอกนักท่องเที่ยวเมาคุยไม่รู้เรื่องพูดภาษาจีนฟังไม่ออก
เจ้าหน้าที่มีคลิปนะแต่หาไม่เจอ ทำงานแบบนี้หลักฐานสำคัญหาไม่เจอ
เรื่องไฟล์ภาพของรถแก๊ปอีกหาไม่เจอเห็นไหม
หวยไม่ถูกแบบนี้มีรายงานว่ากล้องวิดีโอของคนขับแก๊ปไม่สามารถกู้ไฟล์ได้
เนื่องจากว่าต้องทำลายหลักฐานเลยเวลามาถึง20 วัน
เจ้าหน้าที่ไปเล่นเรื่องเมากับนักท่องเที่ยว
ไอ้บ้าเอ้ยคนจะมาเที่ยวเขาก็กินเหล้า
แล้วมีการไปพูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎในประเทศนี้ยอมรับว่ามีการโต้เถียงกันและมีการขอดูหนังสือเดินทางจริงๆแล้วก็อ้างว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมึนเมาเดี๋ยวจะเอาหนังสือเดินทางไปให้ที่สน.แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้รอและก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่องด้วย
ก็เลยปล่อยตัวพวกนางไปเห็นว่าไม่เป็นอันตราย
เรื่องนี้พิรุธอย่างแรงตอนแรกเข้มงวดตอนหลังปล่อยบอกว่าด่านจะปิดพฤติกรรมสองสถานะมันมาอยู่พร้อมกันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
นอกจากมีมันนี่
อย่างกรณีพบบุหรี่ไฟฟ้าในตัวนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทำอะไรแค่ชี้แจงว่ามีความผิดแต่ว่าก็ปล่อยไป
เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ก็จะถูกการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยอดีต
หนีเรื่องนี้ไปโดนเรื่องนั้น
เจ้าหน้าที่ได้บอกว่าอย่าเพิ่งรถทัวร์อย่าเพิ่งมา
เอาละไว้เจ้าหน้าที่ยืนยันบอกว่ามีคลิปกล้องวงจรปิดทีเด็ด
เอาเลยเจ้านายคนกำลังรอดูอยู่
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยฟาดกลับเอาคลิปออกมาเป็นชุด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 
มีคลิปถือบุหรี่ตรงนั้นไปกินเหล้าตรงนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรับเงิน
เจ้าหน้าที่บอกมีกล้องวงจรปิดตั้งแต่ลงจากรถมาสด้าสีแดงเจ้าหน้าที่ไม่ได้แตะตัวไม่ได้ล้วงกระเป๋าไม่ได้พาเดินเข้าซอยแล้วยังไงแล้วใจดีเรียกแท็กซี่ให้ด้วยนะโว้ยแล้วจะมาอ้างว่าเจ้าหน้าที่รีดไถได้ยังไงอยู่ที่บ้านเมียยังรีดผ้าให้
เล่นมุกนี้เลยนะลุง
สงสัยว่าเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ติดกล้องเอาไว้ที่หัว
หรือกลัวความจริงแต่งเรื่องเองไม่ได้
ตอนนี้มีกฎหมายใหม่ป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายปี 2565 นี่แหละที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ 22 กุมภาพันธ์นี้ทางด้านอัยการที่ร่วมผลักดันกฎหมายนี้มองว่ากฎหมายฉบับนี้จะนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของไทยในรอบ 100 ปีเลยโดยมีอุปกรณ์สำคัญคือกล้องวิดีโออย่าหายนะจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานใดก็ตามครั้งที่ทำการตรวจค้นหรือจับกุมหรือควบคุมต่างๆจะต้องมีรายงานเป็นวิดีโอเป็นหลักฐานด้วย
โอ้โห100 ปีเพิ่งจะคิดได้
เจ้าหน้าที่เคยติดกล้องไว้ที่หมวกนะเอ๊ะทำไมตอนหลังมันถึงหายไป
เอาไปขายเหรอหรือยังไงวะ หรือลบทิ้งไปหมดแล้ววะสงสัย
ก็เขาใช้ตอนที่ใช้ไม่อยากใช้ก็ไม่ใช้ไงโอ้ท่านเจ้าหน้าที่เอามาติดอย่างเดิมเลยนะถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกไม่ต้องมาหาคลิปตามถนนตามเสาไฟฟ้าแล้วมาอ้างหาคลิปไม่เจอมั่งอะไรมั่งโอ้ยปวดหัว หลังจากนี้ควรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสติดตั้งกล้องทำอะไรให้เรียบร้อยตามกฎหมายใหม่ 22 กุมภานี้อย่าลืมนะเจ้าหน้าที่เรื่องราวจะได้ง่ายขึ้นเวลามีปัญหาก็รีบแก้ปัญหากู้ภาพลักษณ์คืนมาเรียกเขามาแล้วก็คืนเงินเข้าไปแล้วก็ขอโทษขอโพยเขาก็หมดเรื่อง
แล้วก็เลิกแถกันทักทีนะเจ้าหน้าที่ตอนเนี้ยข่าวล่าสุดอะดูแล้วนะ
ด่วนข่าวล่าสุดออกมาแล้วจากผู้ว่าการแฉแห่งชาติคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวชี้แจงว่าจากที่ตำรวจแถลงการออกมาว่าตรวจสอบแล้วไม่พบตำรวจรับเงินจริงแล้วจะบินไปสอบสวนสาวไต้หวันต่อเรื่องนี้คนที่รู้จริงเขาทนไม่ได้จึงออกมาเปิดเผยเขาคือ หญิงไทยที่เป็นแฟนชาวสิงคโปร์ที่ไปร่วมสังสรรค์กับสาวไต้หวันให้การว่าเป็นผู้จ่ายเงิน 27,000 ให้กับตำรวจจริงและมีคลิปยืนยันเป็นหลักฐานอีกด้วยเอาละโว้ยสิ้นสุดขบวนการแถภายในวันนี้เดี๋ยวตำรวจก็คงแถลงออกมา
ว่าเกิดการเข้าใจผิดรู้เท่าไม่ถึงการ
<laughs> เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับคนต่างชาติแม่เจ้าแท็กซี่แก๊ปอีกคนหนึ่งมาให้กลายเป็นช่องเป็นฉากนะฟอร์แมตกล้องไปแล้วสุดท้ายบอกว่ากู้คืนไม่ได้ครับ เราทั้งหมดประชาชนทุกคนต่างรู้ดีใช้หัวใจตัดสินตั้งแต่วันแรกที่ได้ยินการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นธรรมและเป็นกลางเลย ลำเอียงเข้าไปหาเจ้าหน้าที่7นายนั้นแบบชัดเจนเบี่ยงเบนประเด็นหลายอย่าง สุดท้ายความจริงก็ปรากฏแบบนี้นะถ้ายอมรับกันตั้งแต่แรกความเสียหายต่อชื่อเสียงประเทศชาติจะน้อยลงกว่านี้ ติดตามกันต่อไปจะแถกันยังไงต่อในเมื่อมีคนออกมาแฉแล้ว และคลิปนี้ก็จบลงขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านมีความสุขแข็งแรง ขอขอบคุณและสวัสดี Hroyrang Studio